มัน บันนี่ เอาค่อยไปลอยน้ำเป็นค่อยดำน้ำเก่งอีก
เอ้าแล้วค่อยกันไปกันยังงูนะค่อยกันมันรู้สึกค่อยกระเดียดดิ้นขึ้นเลย
อ่ะ
อยากจะดิ้นขึ้นอยากจะดิ้นขึ้น
อ่ะ เดี๋ยวขี้ดินขึ้นใช่ไหมมันไม่ขี้ดินมันไม่มันไม่ชี้มั่งแล้วกับพักนั้นก็ไม่ขี้ดินเดี๋ยวมันเลิกพักนั้นมันไม่ขี้ดินเลิก แล้วก็มานี่ก็มันมันมันไม่ชี้มั่งนะพวกนั้นนะคนนี้ก็ไม่ชี้มั่งแล้วก็บางนั้นก็ไปขี้ดินส่วนอยู่ในนั้นก็มีอยู่ในน้ำเลิกแล้วก็มีไม้แล้วก็มีก้อนหิน
อืม
แล้วก็มีขอนไม้ถูกตัดแล้วก็มีขอนก็ขอนไม้ถูกหักลงมา เอ๊
เอาเสือกผูกไว้บ่บอกบอลบ่ให้มันไป
เดี๋ยวเอาไม้อีกก่อน
บ่
เอ้ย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 ไอ้เจ้า
ชมพูดีน้ำหนา ชมพูดีน้ำหนาแน่
เอาเสือกมา
พูดจมูกพูดมาเท่ามาเท่า
กูจะผูกเนี่ย
อืมเจ้านั้นรถเข้ามาอย่าหยอกเดียว
เนี่ยขี่ม้าไปดิ เอาไปลึกแม่
ผีมากับพวกฟ้าจะเดือดเด็กก็จะคืออ่ะ
ผูกก่อน
คนจะไปนั่นแสดงนะ
ก็บอกว่าไป
ว่าคนจะไป
บอลขี่ซาเล้งไป
เฮ้ยเจ้าเจ้าเลยจะมาโคเนี่ย ไปเลย
ไปไปแล้วเจ้าจะดื้อเด้อเจ้าจะเว้านั่นเว้านี่ เพิ่นสิไปอาบน้ำหัวเย็นน้ำเบ้าตาถ้ำเพิ่น ท้าบอลท้าแบงนางไข่มุกเอาซาเล้งไป เจ้าบ่ดื้อเด้อไปแล้วบ่ต้องดื้อย่าน ย่านผีเฮ็ดใส่ย่าน อาบอาบดีๆเจ้าก็อยู่อยู่ไกลผู้ใหญ่ อยู่ใกล้ๆบ้านตาถ้ำ
เขาอยู่ไกลก็คือ
เจ้าดีใจบ่สิได้ไป เอ้า
หรือไก่
ยก
ไก่บ่เออเออเออ
ไปกับ ไอ้แบงเอ้ยไข่มุกเด้อเจ้าอย่า
เพียง
เจ้าอย่าลงเลิกเจ้าอาบอยู่แคมๆเด้อ
อยู่ไกลๆค่อยเมียนแล้วค่อยสิพาเจ้าลงบูเลิกไปเลยว่าง
อืม
ค่อยสิพาเจ้าไปอยู่กันหินไปบอกไปอยู่กันหิน
หืม หินนังเต้าไปภูเขาไปย่างก้อนหิน
เหรอก้นยาเขากันหินเนาะเอาเนาะ
สิเฮาย่างย่าง
เจ้าดีใจบ่ล่ะสิได้ไปอาบน้ำ
อ้าวผู้สาวก็นั่นลูกก้อนหินแถมลูกแม่งก้อนหินมันติดจระเข้
ก้อนหินใหญ่เนาะเอาเนาะ
ย่างไปเอาก็ได้ย่างไปเพียงเพียงแอวนึง
อ๋อลอยไปกะไรเนาะ
เงินบ่เงินบ่พ่อเฒ่าบอกน่ะบ่ดื้อ กูกูโมโมอยู่เด้ออาบแล้วเป็นอาบบ่ต้องเว้านั่นเว้านี่
อาบแล้วหกจะบูหกจะบูแล้วจะดิ้น
เออหกสบู่ อืมเจ้าดีใจบ่บัดนี้สิได้ไป
อ้าว
โอ้ย
ยิ้มอีก
ยกโป้แม่แหละดีใจ
เย้
ยกโป้แม่แหละ
ยิ้มอีก
ใจ
ยกโป้นะแม่
นี่ยกตัวไปนี่เข้าใจบ่
ครูไปทางเก่า
เจ้าคือบ่ยกโป้แหละ
นี่ตบมือก็ได้ดีแบบนี้ก็ได้
เพิ่นดีใจเด้อเพิ่นสิได้ไปอาบน้ำหัวเย็น
ไม่ได้เคยไปหลายมือแหละ
ตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็ป้อนป้อนข้าว ท้าวโชคชัยพี่น้อง ป้อนเทื่อละน้อยเด้อ แม่เพิ่นไปคาไปเฮ็ดกิน เลยให้ไข่มุกเป็นคนป้อนพี่น้อง เออป้อนเทื่อละน้อยมัน โอ้กิน โอ้กินเก่งแท้โชคชัยนี่ กินเก่งแท้โชคชัยนี่ อืมป้อนเจ้าก็เฮียนเอาละลูกไข่มุกเฮียนป้อนน้อง จังน้อยอันบ่าวตาทำไปเฮ็ดเวียกเจ้าก็ ป้อนซอยแม่เฒ่าบัดแม่เฒ่ามาล่ะ มันกินนะมันกินเก่งนะ เอาน้องนอนลงที่ละมันนั่งมันก็กินยากกินเนิ่งๆลง
ได้กินอยู่ดอก
เก่ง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 เบิด
กินให้เบิดซะในบ่วง
เก่งโชคชัยกินข้าวเบิดแล้ว เดี๋ยวยังติดบ่วงให้น้องกินเบิดซะ น่า
ให้กิน
เก่ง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 
กะหล่ำเขียนลงเท่าไรเท่าไรบัดขายแล้วก็แบ่งกันน่ะบักเต้เลี้ยงกว่า
อืมได้ดอกเขาตั้งใจเฮ็ดเลี้ยงแบบเป็นธุรกิจแบบนะ
เข้าขายในค่ายกว่า
เป็นกบเป็นหยังหั้นนะแล้วก็
อ่า ซื้อเอาเป็ดเอาเป็ดแบบไรเลย
สิเลี้ยงดอกสิเลี้ยงให้
อ่าทางนี้ก็ไปหากะหล่ำอย่างจัง มันยังแหละบัดนี้สู ฮะ อยากได้ยังเลยฮะ
ได้ส่งเฮ็ดอันนั้นแดงๆ
โอ้ เนี่ย กลางคืนเด้จากตีนจากมือสับหมู บึมบัมบึมบัมบึมบัม คือว่าบ่แพง ว้า ไปไปเอาเมื่อน้ำมันกินทอดได้ไง เดี๋ยวนี้เส้นสตีฟเส้นสตีฟ
เป็นหยัง
กี่ให้
มีเบี้ยหายมัน
ให้ยังมันหิวเขามันว่ะ
ไอ้โลด
บางหันแล้วว่าแม่ให้
นี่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 
กินบ่ไข่เค็ม กินบ่แม่จิเฮ็ดได้แม่จิเฮ็ดแม่บ่ไปซื้อได้ มันจังแซ่บ กินบ่
ลงไปเห็ดโลด
กินบ่ กินบ่
กินกินกิน
ตอบเลยแม่ มีดใหญ่แล้ว
กินบ่กินเนาะ
กินบ่ ฮะ กินไข่เค็มหรือข้าวผัด โอ้ยบักแต่มันเด็กกูแต่
กินหยังลูกสิกินหยังบอกนะ
กอกใส่หัวแล้วนี่
ฮะ
อู้ตีนมัน
กิน
เอามันยับขึ้นนะแม่
เตย
เอามันยับขึ้นไปเทิงหัวมันคาน
ไข่เค็ม
ไอ้รู้มา
มันอยากคาน
ไข่เค็ม ไปไอ้บอนไซกินไข่เค็ม
ไข่เค็มบ่
เออกินไข่เค็มมาแล้ว
มีดได้ไหมแหละ
โอ้ อยากเข้าเลยได้เท่าเอ้ย
มีเงินก็ต้องซื้อนะสิ
บ่อยากเข้าเลยเท่าเอ้ยเท่าเอ้ย
แล้วแม่ว่า
อื
อืม
ม
แม่จะไปตลาดแล้วนะ
ทำอยากเข้า ใช้หล่อจะได้ใช้หล่อจะได้ พี่หล่อเบิดมือวานก็ได้ พี่หล่อเบิดมือวาย
อยู่กับทวดเป็นน้ำมือวานเตเต้ก็อยู่
วาย วาย
อยู่เซโน
วาย เออ อยากเข้าอ่า
อยู่กับทวดนี่
ใช่ฮะดิโอ้ ก็ไม่เท่าบ่
กับหลานมัน หยอกกับหลานอยู่ โรงเรียน
ซื้อกาแฟกินกันเด้อแล้วสิไปตลาด แม่ไปหาเลาะตลาดกันเด้อ
ยาย ยายไปตลาดยายนี่ เอาอ้ายไปนำเด้อเอาโตไปนำเด้อ ปลาน่ะหาซื้อปลา
อันนี้เยอะไม่อยากยังดอกจริง